สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับบูมมาแกงคั่วกระดูกหมูอ่อนกันค่ะ นำน้ำมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงคั่วปะยาลงไปเลยค่ะ เป็นเครื่องแกงใต้รสเด็ด รับรองเผ็ดถึงใจแน่นอนค่ะ ตั้งแต่แม่ส่งเครื่องแกงมาให้ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำเองเลยค่ะ สนใจสอบถามสั่งซื้อกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ จากนั้นใส่เคยตามลงไปได้เลยค่ะ ละลายเครื่องแกงกับเคยให้เข้ากันค่ะ กระดูกหมูก่อนจะนำมาแกง บูมจะเอาไปล้างกับเกลือประมาณสัก3น้ำค่ะ น้ำที่ใช้ละลายเครื่องแกง เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เครื่องแกงละลายดีแล้ว บูมก็นำกระดูกหมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เครื่องแกงซึมเข้ากระดูกหมูค่ะ จากนั้นให้เราเติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ ให้พอท่วมกระดูกหมูนะคะ ให้เราเคี่ยวไปจนกว่ากระดูกหมูจะเปื่อยค่ะ ประมาณสัก 30 นาทีค่ะ พอหมูเริ่มเปื่อยแล้ว น้ำก็เริ่มแห้งค่ะ ปรุงรสน้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดกับพริกไทยอ่อนลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เป็นเครื่องแกงใต้แท้ๆ สีจะน่ากินมากเลยค่ะ รสชาติก็เข้มข้นมากด้วยค่ะ ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรอยจังฮู้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ